Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะ และพบกันกับ Brianna's Secret Club วันนี้เราจะมารีวิว
ถุงตดนะคะ นี่เป็น
หืม
นี่เป็นถุงตดนะคะ ข้างหลังเขาก็จะบอกว่าให้เรากดมันจะมีปุ่มปุ่มตรงนี้อยู่ ให้เรากดไปมันก็จะพองออกมาแล้วมันก็จะแตกแล้วมันเราก็จะได้กลิ่นตดนะคะ
อ๋อขอดูหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
มันเป็นแบบนี้เอง
แต่อย่าบีบนะคะ
โอเค
ถ้าบีบ ถ้าเราเผลอบีบนะคะ ปัง
เราจะมาลองเล่นกันเลย
ทำเลยนะ
โอเค พี่เคสทำก่อน
ทำเลยทำเลย
ให้หนูท
ทำพร้อมกันเลย
ปีละปีแล้วแล้ว
นั่งนั่งลง
ทำไมจังเลยขอขยันหน่อยนะคะดูมันแตกทำไมของไม่เคสจะไม่แตก
มันแปลก ไม่ของพี่เคสยังไม่ พี่เคสตกใจ
พี่เคตกใจอ่ะ
ำโอ้เหม็นมากอะ
เหม็นจริงอะ
ลองไปซื้อกันได้นะคะเหม็นมากค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยาก
พี่ฝ่ายอันนี้เหม็นมาก
ทำ
อันนี้เหม็นอะเหม็นมันไข่เน่า
เหม็นมากนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คลิปหน้านะคะ เราจะไปแกล้งสกายเลอร์กับ
น้องเจสซี่
นะคะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย